งาข้าวสารถั่วเขียวสามอย่างนี้ยาคู ดูก่อนพราหมณ์ข้าวยาคูมีคุณ10 อย่าง 10 อย่างเป็นไฉน ผู้ให้ข้าวยาคูชื่อว่าให้อายุหนึ่ง ให้วรรณะหนึ่งให้สุขหนึ่ง ให้กำลังหนึ่งให้ปฏิภาณหนึ่ง ข้าวยาคูที่ดื่มแล้วกำจัดความหิวหนึ่ง บรรเทาความกระหายหนึ่งทำลมให้เดินคล่องหนึ่งล้างลำไส้หนึ่งย่อยอาหารใหม่ที่เหลืออยู่หนึ่ง ดูก่อนพราหมณ์ข้าวยาคูมีคุณ10 อย่างนี้แล ทายกใดถวายข้าวยาคูโดยเคารพตามกาละแก่ปฏิคาหกผู้สำรวมแล้วชื่อว่าตามเพิ่มให้ซึ่งสถานะ10 อย่างแก่ปฏิคาหกนั้น คืออายุวรรณะสุขะพละ และปฏิภาณย่อมเกิดแก่ปฏิคาหกนั้น